อืม
อ่าสวัสดีผู้ชมก่อน อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไวกี้ครับ อืม ผมชื่อไวกี้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาแสดงให้ดูนะครับ อึบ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 อ่าโอเค ท่าแรก ผมจะนอนหันหลังอึบ ชึบ อ่า อยู่เฉยๆเอาหัวไป หัวไปงี้ออกไปงี้ ออกไปงี้ เออ ออกไปงี้ อ่า อ่า ขาไว้ ตึงไว้ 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 เออเออตึงไว้ โอเค โอเค นิ่งๆไว้ อ่า เยี่ยม เยี่ยม อ่า โอเค อ่า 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 อ่าจะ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 จับแหน่ลูกแม่ อืม โอเค ถ้าต่อไปผมจะทำให้ดูนะครับ ขึ้นไหม จวบ โอเค อ่า โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะผมเหนื่อยแล้วครับผมสวัสดีครับ